พี่สุนารีมาเป็นยังไงบ้าง
แม่ไปวันแรกเลย
เป็นยังไงบ้าง
พี่สาวที่น่ารักพี่สุนารีนะคะก็ การเสียครั้งนี้ก็เป็นการเสียที่ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเนาะ
ค่ะ
แกเสียแม่ก็เข้าใจเลยว่า เออแกต้องการกำลังใจถึงพี่แกจะเก่งแค่ไหนกำลังใจสำคัญที่สุด
ค่ะ
พอวันแรกพี่ฮายไม่ได้ไปรดน้ำศพหรอกแต่ไปวันที่สอง ไปก่อนเลยคนอื่นยังไม่ได้ไปเลยก็ไปให้กำลังใจพี่สาวก็ไปอยู่กับพี่สาวสักประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้แล้วก็กลับมาทำงานหน้าที่ของตัวเองต่อ
สภาพจิตใจเขาเป็นยังไงบ้างแม่
ดีขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ดีขึ้นแล้วพี่ทำงานได้แล้วพี่แกก็เข้าใจว่าธรรมชาติเพราะแม่อยู่ตั้งเก้าสิบเจ็ดแล้วอะเก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดแม่อยู่เลยบอกกับพี่พี่รู้ไหมแม่น่ะ มีบุญที่สุด แม่อยู่ไม่เคยให้ลูก ลำบากเลยที่ผ่านมา เก้าสิบเจ็ดปีแม่ไม่เคยนอนติดเตียงและให้ลูกเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวแล้วแม่ไม่ได้มาเจาะคอแม่ไม่ได้มาป่วยให้ลูกดูแลห้าปีสิบปีพลิกตัวกันหรืออะไรเงี้ยไม่มีเลยยายอ่ะเป็นคนมีบุญที่สุดเลยถ้าเราจะไปเราขอไปอย่างยาย แล้วพี่แกก็รู้สึกดีแล้วแกก็น้ำตาไหล
เรากลัวเขาเครียดไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเขาอยากจะไปดูแลคุณแม่แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ไม่ทันได้ดูแล
ใช่ใช่ แน่นอนแกเสียใจแกเสียใจสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยแกบอกว่าแกดูแลแกน้อยเกินไป
ค่ะ
แกให้เวลากับยายน้อยเกินไปถ้าย้อนเวลาได้แกอยากจะกลับไปดูแลยาย
อืม
ทุกวันทุกวันเหมือนอย่างที่เราดูแลแม่อะไรเงี้ยแกแกก็พูด
อ๋อแสดงว่าที่ผ่านมาตอนที่คุณแม่ยัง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 เจ็บอยู่คือเขาก็พูดกับพี่ฮายตลอดเหมือนกันว่าเล่าให้ฟัง
ค่ะ ใช่ใช่ใช่ก็เลยบอกเจ๊ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าตอนตอนเนี้ยเจ๊ก็ทำหน้าที่ลูกได้สมบูรณ์ที่สุดแล้วล่ะเพราะว่า เอ่อ เวลาวันไหนที่ไม่มีเขาพูดตั้งแต่ยายยังอยู่นะ เจ๊ดีแล้วบางทีเราต้องไปทำงานแทนแกไปนั่งแทนแกเป็นคอมเมนต์แทนแกบอกเจ๊ไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวน้องช่วยทางด้านนี้ไม่เป็นไรแล้ววันไหนที่ไม่มีเขาอะเจ๊จะได้ไม่รู้สึกเสียใจว่าไม่ได้ทำอะไรให้ยายได้เต็มที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างอย่างในฐานะลูกคนหนึ่งวันนี้วันวันวันนี้คิดว่าพี่สุทำหน้าที่ลูกได้ยังไงบ้าง
ใช่ โอ้โหสมบูรณ์มากสมบูรณ์มากไม่ต้องเสียใจเลยอะวันวันที่ไม่มีเขาเราไม่ต้องเสียใจอย่างพี่ฮายทุกวันเนี่ยเราก็ทำดีที่สุดแล้วไม่รู้ว่าวันวันที่ไม่มีแม่ไม่รู้ว่าเราจะทำดีได้อย่างเขาหรือเปล่าหมายถึงว่า จิตใจเราจะเข้มแข็งได้อย่างเขาหรือเปล่า
อย่างตอนนี้เขาตอนนี้ประกาศขายบ้านแล้วค่ะเขาจะไปอยู่ที่นู่นเราคิดว่าการทำงานของเขามันจะลำบาก
ใช่ใช่ใช่ คิดว่ามันเป็นช่วงดิ่งอ่ะจริงๆเจ๊ทำงานอยู่ที่กรุงเทพก็อาจจะขายสักหลังนึงอีกหลังอาจจะเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะอืม
อ๋อแสดงว่าตอนนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับพี่
มีเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพราะยายไม่อยู่แล้วอ่ะใช่ป่ะยายไม่อยู่แล้วทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงได้พี่หายว่า
เออ พี่ไฮเองก็อยากให้เขาอยู่ที่นี่
จริงๆเจ๊ต้องอยู่เพราะว่าเจ๊ทำงานอยู่กรุงเทพแล้วการไปกลับกับหนูสี่ชั่วโมงนะ
อืม
สี่ชั่วโมงนะแล้วแกขับรถเองมันไม่ไหวหรอก
แล้วงานเลิกดึก
ไม่ไหวแล้วดูดู
แต่แกบอกว่าแกจะไม่ทำแล้วงานในวงการจะเฟด
เฟดบ้างเหรออันนี้มันก็ต้องเคารพในการตัดสินใจคิดว่าแกยังทำอ่ะไม่งั้นแกเหงา
อืม
แต่เจ๊เป็นคนขยันทำทุกอย่างอืม
อืมพี่ไฮเองอะเสียดายไหมกับการที่เกิดพี่ถ้าเกิดพี่สุเขาตัดสินใจแบบนั้นจริงๆว่าแบบเออ
ไม่ทำแล้ว
เบรกไปไหมอะไรแบบนี้
ไม่หรอกเจ๊ทำเจ๊ทำเจ๊เจ๊เขาอยู่ไม่ได้เพราะเขาเขาเป็นคนขยัน
เชื่อว่าเขาทำ
แกจะอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกแกอาจจะเฟดออกบ้างนิดๆหน่อยๆอาจจะไม่ได้ทำทุกวันทุกวันเพราะทุกวันเนี่ยแกแทบจะไม่มีวันหยุดแกอาจจะ balance ชีวิตให้ดีขึ้นมากกว่า
อย่างอย่างที่บอกว่าพี่ฮายไปรับงานแทนพี่สุบ้างเหมือนกันอย่างเงี้ยบ่อยไหมครับพี่ฮาย
ค่ะ ก็ช่วงที่แม่ป่วยเนี่ยก็ก็บ่อยบ่อยมากบ่อยมาก
อาทิตย์หนึ่งคือไปกี่วันได้พี่
สองวันสามวันบางครั้งเออ
หรอถือว่าเยอะมากนะ
เยอะเยอะเยอะมากแล้วพี่ฮายไม่ได้ไปแทนคนเดียวนะบางครั้งเราไม่ว่าง พี่พี่คนอื่นก็ไปแทนพี่ทาเอยพี่เอเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
จ้ะ
อย่างตอนนี้เขากลับมาลุยงานแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่กลับลุยงานแล้วจิตใจก็ดีขึ้นแล้ว
อ่าแฟนๆที่เป็นห่วงเขาอะพี่ฮายอยากจะบอกอะไรแทนพี่สุไหมคะ
ค่ะฝากนะคะทุกคนก็ฝากความเป็นห่วงมาทางพี่ฮายเยอะมากฝากกอดฝากให้กำลังใจนะคะพี่ฮายทำให้ทุกอย่างแล้วแล้วก็เป็นกำลังใจให้เจ้เสมอนะคะรักนะรู้ว่ารัก รักเจ๊ก็รักน้องน้องก็รักเจ๊เป็นกำลังใจให้เจ๊เสมอถ้ามีอะไรยังบอกเลยว่าอยากให้น้องช่วยอะไรบอกได้เลยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่
สิ่งที่ฮิวใจเขามากที่สุดตอนนี้คือเรื่องอะไรอะพี่
ฮิวใจที่สุดก็เนี่ยพวกเราเนี่ยต้องต้องต้องเป็นกับหมาหมาหมา
หมา
ฮิวใจนี่หมาเลยของเจ๊นะ
เออ
เออแกรักหมามากอืม จ้ายังไงก็ฝากด้วยนะทุกคนสินค้า
ค่ะ
จ้ะ
เป็นตัวแทนหมู่บ้านนิดนึง
จ้ะ
งวดนี้เลขอะไร
<laughs> วันนี้เลขอะไรเอ๊ะวันนี้เราเรา เรา เอ่อเราเปิดตัววันที่เท่าไหร่อ่ะ อ่าเลขสวยว่ะ เลขสวยแต่งวดนี้น่าจะมีห้าด้วยนะ งวดนี้น่าจะมีห้า
วันนี้จะมีห้า
จ๋า อ่าลองฝากสินค้าช่วยช่วยด้วยนะช่วยด้วยนะเอิงเอิงเออชะเอิงเอยชะเอิงเอย
เฮ้ อาเฮ้
ขอฝากขอฝากสองซองเอ้ยขอฝากเอาใหม่นะ
เอาไปเอาไป
เอาใหม่นะอย่าเพิ่งนะ
เค้ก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 
ห้าสี่สามสองเดี๋ยวนะ เดี๋ยวกูจัดก่อน
เดี๋ยว
อ่ะเอิงเอิงเออชะเอิงเอยชะเอิงเอยเฮล
เอาเฮ้เฮ้
ขอเชิญทดลองสองฟองสามซองแม่บอกตรงๆและเคล็ดลับดีๆเฮล
เอาเฮ้เฮ้
อะตื่นเช้าทานไข่สองฟองกาแฟหนึ่งซองและของไฮคอฟฟี่เฮล
เอาเฮ้เฮ้
ช่วงบ่ายทำงานละลา ช่วงบ่ายทำงานละลาชงไฮคอนลากูตาซองนี้เฮล
เอาเฮ้เฮ้
กูตารสชาติโยเกิร์ตรับรองว่ารสผิวพรรณดีดี
เฮ้
เอาเฮลเฮลก่อนนอนอย่าลืมนะเธอชงไฮไฟเบอร์มิกเบอรี่ เอาเฮลเฮลทำมาจากผลไม้ล้างท้องล้างไส้ล้างสิ่งไม่ดี เอาเฮลเฮลขอฝากสามซองของไฮนี้กันนะพี่น้องเอ๋ย ขอบคุณมากค่ะมันอยู่ในนี้หมดแล้วมันอยู่ในนี้หมดแล้วฝากด้วยนะเลยสื่อเพิ่งเขียนกันเมื่อกี้นี้
เอาเหรอ
เพิ่งเขียนกันเมื่อกี้นี้อาจจะจำไม่ได้ต้องขออภัยด้วยค่ะ
โอเคอ่ะ
โอเคขอบคุณคะ
อินเสิร์ตกันค่ะแม่อินเสิร์ตกัน่ค่ะ